มึงถามกูดิตอนไปตรงไปเที่ยวกูไม่เคยทำอะไรเลยนะ
เป็นห่วง ใช่เขาใช้สายตาอย่างเดียว
กูถือแก้วอยู่กูก็มองดูทรงก่อนว่าใครชิ่งกระทบกับใครบ้างมันจะมีสายตาอยู่ถามน้องก็ได้น้องเคยเห็นสายตาแบบนี้ไหม
แข็งเลยอะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
ใคร
ออรอนักนะออรอนัก
โอ๊ย มันต้องอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขารู้กันหมดหรอก
แล้วกัดฟันปะ
indoor หรือ outdoor
เอาดอ
บนหรือล่าง
บน
พักสักครู่ครับ
ต่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอลแปนสแกนเกิร์ล
บอล
ครับผมรายการนี้เป็นรายการที่เราจะมีพิธีกรรับเชิญเนี่ย
ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ตลอดเลย จริงๆผมอะ request ทีมงานว่าต้องเป็นบอลแปนเนี่ยหลาย EP มาก
มันจะเกินไปมันไม่มีอะไรหรอก
เพราะว่า คุณเนี่ยเก่งในเรื่องของแบบการเข้าหาผู้หญิงสามารถที่จะ ละลายพฤติกรรมได้
กรรมคุณพูดเลยชัดละลายพฤติกรรมเพราะมัน
ละลายพฤติกรรมได้
บางอย่างไม่ต้องทิ้งคำก็ไม่ต้องทิ้งกูสแกนให้เยอะแล้วกูสแกนผู้หญิงให้มึงกี่คนแล้วมึงเปลี่ยนกี่คนแล้วอะเป็นไงกูสแกนดีไหมล่ะ เปลี่ยนเพียบเลย
ก็เหี้ยแหละ
<laughs> ก็สแกนให้
ไม่เคยมาสแกนมาเทรนมาอะไร
สแกนก็ดูไอ้แปนทางมึงเลยทางเลยดีเลยแหละ
เขาไม่ได้เรียกว่าสแกนเรียกว่าสะกิด
<laughs>
เรียกสะกิดช่วงนี้คือคุณแบบว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการสแกนผู้หญิงการสแกนว่าคนนี้เข้ามาหาคุณหรือว่าสแกนให้กับใครบ้างไหมช่วงนี้
ยังไง จริงๆผมเป็นคนที่ชอบแบบดู pattern คนนะคือ character คนเนี่ยผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยจะเริ่มเห็นแบบความแบบคล้ายๆกันจะพบมองออกมองนิสัยออกว่าคนนี้น่าจะหึงชอบจริงๆชอบสแกนกับไอเติ้ล
ยังไงบ้าง ฉะนั้นวันนี้เหมาะแล้วที่เอาพี่บอลเนี่ยมาช่วยสแกนเพราะวันนี้นะผมเองอ่ะไม่รู้เลยนะว่าคือใครเราจะรู้แค่ประโยคแค่นี้นั่นก็คือสาวไทยหน้าคมหน้าคม
ครับ สาวไทยหน้าดม หน้าคม
หน้าดมแม่มึงนี่เฮีย
ก็มึงจะรู้ไหมล่ะมันกลมๆแต่มันไม่มีแบบตวัด
ดอนเด็กมันหงาย
แล้วมึงดูมันมีงอเดี๋ยวกูให้ทุกคนดูมันมีแค่อย่างเงี้ยฟึบกับกลมๆเนี่ยคือกูจะไปตัดสรู้ไอ้ตัวตวัดว่ามันเข้าอะไรออกอะไรก่อนไหม
เอางี้นะบอลมันไม่มีใครหรอกมาพูดแบบคำเปรยว่าหน้าดมไม่มีหรอก
กลิ่นตัวหอมเป็นคนที่แบบว่ามันดูแล้วมันเฟรชมันสดชื่นอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับพบกับสาวไทยหน้าคมมั่นใจสเปคชายไทยครับผมน้อง
จีหน้า
จีน่า อ่ะน้องจีน่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
จีน่า
สวัสดีค่ะชื่อจีน่าค่ะวันนี้น้ำตกน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักวันนี้มาน่ารัก
ของจองกับชื่อพี่เลย
โอ้โหเพิ่งเจอไปล่าสุด
พี่ชื่ออะไร
ของจองกับชื่อพี่เลย
เพิ่งเจอไปเลยล่าสุดนี้
แม่งเพิ่งเจอเหมือนไม่ฟังกันเลย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันช่างมัน
เอา ของจองงานนี่จีน่านี่อะไร
ช่างมัน ช่างมันชื่อบอลแค่นั้นแหละ
เห็นไหมมึงก็ไม่มีมุกอะไรอ่ะ
แค่นั้นแหละ แค่นี้แหละมันจะมีแหละแต่ ไปหาตรงมึงละ
สวยเหมือนเดิม
เอาสวยกว่าเดิมดิ
เฮ้ย เคยเจอเหรอ
เคยเจอหลายครั้งแล้วโอ้โหหลายที่
ที่ไหนที่ไหน ที่ เช่น
พูดได้หรือเปล่าล่ะน้องมันพูดได้หรือเปล่าล่ะ
พู ดไปก่อนเดี๋ยวตัดออกก็ได้
ได้เอาลองพูดดูลองพูดดู
ลองพูดดูนะ
ลองพูดดู
ถ้ากูเจอนะกูไม่ได้เจอคนเดียวหรอกกูไม่ได้เจอแบบว่าน้องแบบตัวต่อตัวไม่ใช่เจอเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ใคร
ใช่เจอหลายคน
อ๋ออยู่กับใครด้วยอะไรเงี้ย
เขาจะอยู่กับพวกแก๊งแบบอินฟูต่างๆหลาย
อ่
อ่า
คนนะ
า
อ่า
ที่เขาแบบไปชอบไปเที่ยวๆกันถ้าสมมติแบบทุกคนรู้จักนะจะรู้จักการที่ไปออกช่องของพี่นิกกี้เนี่ยแรกๆเลย
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราเป็นผู้หญิงที่แบบว่าต่อปากต่อคำ
อืม
เวลาแบบมองจ้องหน้าอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้ชายเขินนะ
จริงป่ะ
หล่อ
ไม่เขินนะ
อุ้ยแต่หนูเขินเขาอะ
สเปคชายไทยเหรอ
สเปค
สเปคชายไทย
แล้วเราอะเราแบบมีสเปคแบบนี้ปะ
สเปคก็คือชอบแบบคนหน้าคมๆมีหนวด
หน้าคมๆเลยเหรอ อุ้ยเหรอ
เจาะหูสีดำ
เจาะหูสีดำด้วย
เสื้อดำเอาใส่แว่นด้วย
เหรอ
ใช่ใช่
อูโน่เหลาทอง
ใช่รู้ได้ไงอะ
มันไว้หนวดตอนไหนวะ ถามสเปคน้องจริงดีกว่าเพราะมีคนดูเนี่ยหลายๆคนนะคือแบบหลายๆเทปแล้วเขาไม่ค่อยได้รู้จักผู้หญิงจริงๆ
หรอ
ครั้งเนี้ยขอให้กูมาเนี่ยกูได้แบบสแกนจริงๆแล้วให้ทุกคนเนี่ยได้แบบรู้จักน้องจริง
อยากรู้เลยถามเลยเอาแบบว่าคนไม่เคยรู้จักกันแล้วถามกันนะ
ๆอ่ะ
อ่ะ
ลองดู
สเปคน้องก่อนเลยชอบผู้ชายแบบตี๋หรือว่าเป็นแบบเข้มๆหรือว่าไง
คือจริงๆอะสเปคหนูอะหนูไม่ได้แบบติดเรื่องผิวคือแบบถ้าผิวแบบน้ำผึ้งอย่างเงี้ยได้ขาวก็ได้แต่ว่าชอบแบบหน้าคมชอบหน้าคมแบบคมหวานอะ
อ่ะ อืม หน้าคมคม
มีตัวอย่างไหมแบบดาราคนไหนหรืออะไรเงี้ย
เอ้ยอ่างดาราด้วยเหรอ
มันจะได้รู้กันหมดตั้งทั่วไปไง
อืม
ใช่ใช่ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่น
พี่เจด
พี่เจดอะ
หน้าคม
ใช่ชอบคนแบบจมูกโด่งชอบคนหน้าชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูชัดๆอะหน้าชัด
สูงอะความสูงชอบสูงกว่าเราเยอะไหมหรือว่า
ชอบสูงกว่าสูงกว่ามากไหมไม่เป็นไรแต่ว่าชอบสูงกว่า
เราสูงเท่าไหร่
165
165
ใช่
165ไม่เจอกันนานปะสองคนนะไม่เจอกันนานหรอปะ
ก็เป็นปีนะ
ถ้าสมมุติแบบว่าได้เจออะแล้วได้พูดคุยอะแค่ประมาณไม่กี่เดือนนี้เพราะว่าไปเจอที่กองพี่โอ๊ต
อ๋อใช่เออหนูลืมใช่เพราะว่าหนูไปถ่ายโคตรคูลมาแล้วก็เจอพี่เจแปน
ไปกองพี่โอ๊ต
อืม
น่าจะประมาณสักเดือนที่แล้วมั้ง
ใช่เดือนสองเดือนประมาณ
มัน DM ไหมปะ
หมายถึง2 เดือนที่แล้วเหรอ
เนี่ยเอามาตั้งแต่แบบว่า <laughs> จะไปตะกุกตะกักอ่ะคืออยากรู้ว่านิสัยเพื่อนพี่เนี่ยมัน DM ไปหาไหม
อ๋อพี่เจแปนเขามี DM มาบ้าง
DM มาว่า
เขาก็แบบว่าแซวๆอะไรอย่างเงี้ยโห
เปิดได้ปะ เปิดได้ปะคือบางของหนูละแค่อยากเปิดแบบแชทว่ามันคุยแบบไหนอะไรไง
เอางี้ เอางี้ต้องถามพี่เจแปนว่าเปิดได้ไหม
ประเด็นน่ะ
อะไร
คือมันมีพูดถึงบุคคลที่3ด้วย <laughs> มันเปิดไม่ได้ตรงนี้แหละ
ไม่อันนั้นไม่พูดถึงไงเอาแค่พี่ดีกว่า
เอาแค่
แค่พี่ไง
มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่ง
อ่ะยังไงสิ
เขาเรียกอะไรนะฮาโลวีนปีที่แล้วพี่เจบอกว่ากลัวไออยากให้ผีมาหลอกที่บ้าน
ฮาโลวีน อยากให้ผีมาหลอกที่บ้าน
เออ มันมีประเด็นนั้น เขาถามว่าหนูไปไหน
เออ
เออแล้วหนูแต่งผีไงวันนั้นหนูเป็นผีแบบว่าอยากหลอกคนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง เออเออ อยากเจอผีซะงั้นน่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบเอ้ยไปไหนหนูก็บอกหนูไปไหนนู่นนี่นั่นแล้วบอกเอออยากให้ผีมาหลอกที่บ้านจังเออ
อ่า โหยมึง
ประมาณนี้
อยู่ดีอยากเห็นผี
หนูก็เลยเอ๊ะจะส่งผีตัวไหนไปดีเนาะตอนนั้นก็คิดไม่ออก
ไม่เพราะว่าแก๊งเขาอะคือเราก็เคยเจอกันแล้วไง
อ่า
อื ม
และทีนี้คือมันก็แบบว่าเป็นช่วงแบบว่าสิ้นเดือนตุลามันก็เป็นช่วงฮาโลวีนทุกคนจะ
ใช
เออ
ต้องแบบไปคือต้องแต่งผีไปเที่ยวอ่ะงี้ดีกว่าไป
่ แต่งเพลงแต่งผี
ซึ่งมึงอยู่บ้าน
เที่ยว กูอยู่บ้านกูไม่ได้
มึงอ๋อมึงเซตเป็นตำหนักแล้วมึงอยากให้ผีเข้ามาใช่ไหม
คือกูเซตเป็นฮาโลวีนด้วยที่บ้านอ่ะ
ฮาโลวีนเออ
ใช่ใช้ฮาโลวีนด้วยเพราะเขาถ่ายรูปมาให้ด
อ๋อแล้วเป็นไงมึงเป็นไงเอาผีลงหม้ออย่างเงี้ยเหรอ
ู แล้วมีผีมาหลอกบ้างไหมวันนั้น
ไม่มีดิทีนี้ก็เลยแบบว่าโหทำไงดีวะก็ต้องทำผีเองละ
แล้วก็หลอกตัวเองไป
หลอก
อ๋อลูกประคำลูกประคำ
โอ้ยน่ากลัว อันนี้น่ากลัวช็อกนิดนึง
เปล่า ไม่ตอนนั้นก็แซวๆน้องไงแซวๆน้องเพราะเรารู้ว่านะตอนนั้นน่ะคือเขาอะคือคุยกับใครอยู่
เออเขาแซวแต่เขาแซว
อ่า
อ่ะหนูคุยกับใครอยู่ตอนนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ๆกันอยู่นะ
ตอนนั้นไม่ได้คุย
เอ้ยรู้ๆกันอยู่นะ
เอางี้ปัจจุบันว่ะ
เอาปัจจุบันดีกว่า
มีแฟนยัง
ปัจจุบันยังไม่มีแฟน
โสดเลย
โสด
นานแค่ไหนแล้วกี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
อาจจะมีแวบๆบ้างแต่ไม่ได้เป็นแฟนไง แบบคุยกัน
อ๋อ
มีวุบวับแวบๆเจอกัน
บ้างมีวูบว่าแวบแวบ
อ๋อ
จริงๆก่อนหน้านี้อยากรู้ว่าจีนวยทำอะไรมาก่อนนะเราอะทุกคนน่ะจะรู้จักในโซเชียลมีเดียจีนวยทำอะไรมาก่อน
ก็หนูก็มีนอนมีอาบน้ำ
มีรูป
ตื่น
ใช่
ตอนนอนกับอาบน้ำไหม
มันมีอาบน้ำไม่ต้องมั้ง
มีเป็นวิดีโออ่ะ
พอที่จะ AirDrop อะไรได้ไหมตรงนี้
กูกดแบบเห็นทุกคนแล้วนะ
ตอนนี้หนูก็ทำเป็น influ ทั่วไปนี่แหละแล้วก็ถ่ายแบบ
เอ้า
น้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาก่อน
ใช่
ถูกไหมแล้วทีนี้คือก็จะพลัดจับผลูมาออกรายการพี่นิกกี้
อืม
ใช่ก็เขาติดต่อมาแล้วก็ไปถ่ายปุ๊บก็เป็นจีนวยหัวค่าไปเลย
ก็คือเหมือนแบบว่าคือแฟนคลับเหรอแฟนคลับแบบ
ใช่มีพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
เขาก็จะพิมพ์มา
พิมพ์มาให้หนูเป็นจีนวย
จีน่าจีน่าไม่เอาแล้วเป็นจีนวยจีนวย
จีน่าไม่มีมีจีนวยเลย
ใช่เออลงหน่วยลงอวยไว้ก่อน
บางทีก็ไอนวยเลย
ไอ้นวย
ไอนวย
ไอ้หน่วย
ไอ้นวยหัวข้า
ไอนวยหัวค่า
เหรอ
feel สนิทกันกับพี่ๆมากใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือมันก็กลายเป็นเหมือนแบบว่าเราเองอ่ะเราก็แบบมีคนรู้จักมากขึ้น
ใช่ใช่
มีคนติดตามมากขึ้นถูกไหมแล้วก็เราก็ช่วงนี้หูกวาดงานอีเวนต์นะ
ใช่ค่ะ กวาดเลยเหรอ
งานอีเวนต์งานผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆนี่
จริงเหรอ
อืมมีบ้างมีบ้างใช่
คือเขาต้องไปนะเขาต้องไปนะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ในแก๊งเขาต้องไปแบบทุกคนเลย
เฮ้ยเอาพี่ทำงานมั้งงี้พี่พอถ่ายได้อยู่นะอะไรเงี้ย
ได้ พี่ก็ไม่ออกช่องพี่นิกกี้
ใช่เหรอ
อืม
ช่วงนี้ก็เซาๆอยู่เหมือนกันเขาอะ
อุ้ย
เศร้าๆหรือเศร้าๆก็ไม่รู้
อุ้ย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 พูดถึงมาไม่ได้แต่เขาสะกิดทำไงอ่ะ
เดี๋ยว เราสะกิดเหรอ DM มาหาเลยป่ะถ้าคุณมีอะไรแบบ
เออเอ้ยพูดถึงพี่ทำไมเนี่ย
เอาเหรอ
ไอ้นุ้ยอย่างเงี้ย
เหรอ
อ๋อ
ทำไงอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
หนูโดนดุทำไงอ่ะ
ก็พูดแซวๆขำๆนี่ก็เป็นพี่น้องกัน
ไม่ห นูกลัวหนูกลัวเขาดุหนูไงขี้กลัว
เออ เขาดุไหมเขาดุไหมนิสัย
ไม่ดูเขาใจดี
เฮฮาสนุกใช่ไหม
เฮฮาสนุกน่ารัก
เพราะว่าปกติคือพี่นิกกี้ถ้าจริงจังเขาก็จริงจังไง
ใช่ใช่ใน part ของการทำงาน
แต่อยากรู้ใน moment ของผู้หญิงเนี่ยเคยคุยกับพี่นิกกี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยน้องตอบไม่ถูกเลย
หลุดช็อตเลยมาอ๋อเคยคุยกันแบบติดต่อ
ได้คุยกันไหมอะไรเงี้ยเออได้คุย
ได้ติดต่อแบบว่าเรื่องงานบ้างไหม
ได้คุยเอออ๋อเรียบเรียงประโยคไม่ถูกเหรอ
มีบ้าง
เออมึงรีบเรียนถูกๆดิวะเฮ้ย
อ่ะ
เกือบตอบแล้ว
ในเวลาที่แบบว่าน้องแบบได้คุยเรื่องงานกับพี่นิกกี้อ่ะเขาเป็น
อืม
อืม
คนซีเรียสไหมอะไรอย่างงี้
อ่า
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ย
ใช่
เกือบหลุดแล้วเกือบหลุด
น้องเคยคุยกับพี่นิกกี้ไหมไอ้เหี้ย
เกือบหลุดแล้วอ่ะ
เราช็อตเลยอ่ะ
เออ
ไม่ก็มีบ้างแบบว่าคุยเรื่องงาน
อืม
ล่าสุดก็มีแบบว่าชวนไปถ่าย YouTube อีก
อ่าเพราะเขาไอ้นี่แล้วไง
อืม ไม่รู้อ่ะอันนี้คืออะไรคือไอ้นี่เขาไอ้นี่
เขาโสดแล้วไง
เออใช่เหรอเขาประกาศ
ละไอ้นี่ไงเขาก็เลย
เขาโสดแล้วไง
แล้วเหรอเขาประกาศแล้ว
ใช่เขา
พอโสดเสร็จปุ๊บเขาต้องแบบเขาบอกกับผมเองบอกว่าเขาจะรวบรวมฮาเลมใหม่
เหรอว่า
ฮาเลมอีกแล้ว
มึงจะเปิดตำหนักอีกแล้วเหรอ
เขาจะรวมฮาเลมใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่รู้นะว่าเคยเช็คไหม
ฮาเลมเชควะ อืม
เล่มก่อนแล้วค่อยเช็ค
เออโอเคหลังจากน้องจีน่าเนี่ยคือมีชื่อเสียงแล้วก็แบบมีคนรู้จักเยอะก็ใครๆก็อยากที่จะร่วมงานด้วยทีเนี้ยจริงๆแล้วเรามีความฝันหรือว่าอะไรที่แบบอยากจะทำไหมนอกเหนือจากการเป็นอินฟูอ่ะ
มีชื่อเสียง เออเป็นอินฟู อืม อืม
จริงๆตอนเด็กๆเลยอ่ะคืออยากเป็นแอร์
เหรอ
ใช่แต่ว่า
เริ่มจากพัดลมก่อนก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวบ้าอะไรคนละแอร์คนละพัดลม
มันไม่ฮาขนาดนั้นหรอก
ชอบคนตลกอะไรอย่างงี้ไหม
เอางั้นชอบ
ไม่ชอบขนาดนั้นก็ได้
ชอบเลยเหรอ
ชอบมากเลยอย่างเงี้ยฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ
เหรอเป็นคนแบบตลกอย่างหัว หัว
แป๊บนึงนะไอ้เฮียก็ต้องมึงก็ต้องให้เขาพูดดิอย่างนี้น่ะหัว
ชอบ
อย่างเนี้ย
หัว
เออ
ไหล่
ได้แค่ไหนอะ
มันแค่แตะๆเงี้ยก็ได้แค่แตะ
อ๋อแต่นะแต่นะ
แต่ หัว ไหล่ โพก
โพกโอเค
เออกับสวยๆหัวไหล่โพก เข่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เขาจะเป็นอันนี้หลอกจับหลอกอะไรปะ
หลอกแตะอ่างไอ้หมาแก่
ไม่ไม่ไม่กูอยากรู้กูอยากรู้ความไวไง
ไอ้เฮีย กูรู้เลยหลอกจับนั่นจับนี่
อยากรู้บางคน
ตกใจไหมเนี่ย
อ๋อตกใจมากอ่ะ
จ้าเพราะหมานุ่ม บูลด็อกเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยพับถั่วปุ๊บงับเลยอ่ะ
ดูเป็นห่วงเนาะ
เออ
มึงถามกูดิตอนไปตรงไปเที่ยวเวลาตอนที่อยู่กับแก๊งกับพี่นิกกี้กูไม่เคยทำอะไรเลยนะ
เป็นห่วง ใช่เขาใช้สายตาอย่างเดียว
คือไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็เจอแก๊งน้องๆนี่แหละ
เออ
ใช
เออ
และแก๊งที่ไอ้เติ้ลไปด้วยนี่แหละ
่
เออ
ก็คือกูเนี่ยก็นั่
เออ
งดื่มนั่งอะไรก็เห็นแบบจีน่าเนี่ยก็มากับแก๊งเพื่อนๆ
เออ
อืม
เต็มไปหมดไอ้หัวหน้าทริปเราเนี่ย
เออ
แม่งก็สรรหาคนแบบมารวม
รวม
คือเยอะไปหมดอ่ะคือเยอะแบบ
ญาติเยอะ
เจอใครก็มาโต๊ะนั้นนะคือประมาณ20กว่าคน
อ๋อ
ใช่ระเบิดเลย
ระเบิดเลยแล้วทีเนี้ยตากูก็ต้องกูถือแก้วอยู่กูก็มองมองมอง
อืม เอ
มองก็คือแบบว่าดูทรงก่อนว่าใครชิ่งกระทบกับใครบ้าง
เออเออ
ใครเลงกับใครอยู่
อืม
เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่ต้องดูให้ดีก่อน
บ้าง เออ ต้องดูให้ดี
ใครอะไรของใครอะไรยังไง
ต้องดูให้ดีมันจะมีสายตาอยู่
อืม
อ๋อเขาจะมีสายตาอำมหิต
อืม
มันจะมีสายตาอ่ะถามน้องก็ได้น้องเคยเห็นสายตาแบบนี้ไหมถือแก้วอยู่อย่างเงี้ยนะ
อยู่
เออ
อ่ะแล้วหนูยืนหนูยืนหนูยืน
อ่ะยืนหนูยืนเนี่ยสมมติหนูคุยกับ
อ่ะหนูยืน
อ่า
พี่บอลอยู่
อ่ะหนูคุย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 ขำตลกเฮฮาเลยนู่นนี่นั่น
อยู่ เออไปหาเมามึนปึ๊บ
เออเชิบปุ๊บ โอ้แข็งเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
ใคร
ออรอนักนะออรอนักนะ
โอ้ย เอาคำนี้เลยเหรอ
ไอ้
เอาคำนี้เลยเหรอ
แฟน
ออรอนักนะ
มือเอาปกติก็ได้
มันต้องอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขารู้กันหมดหรอก
แล้วกัดฟันปะกัดฟันพูดปะ
ออรอนักนะ
อย่างนี้เลย
มีป่ะเคยมีสายตาอะไรพวกนี้ไหม
มีบ้าง
ตัดภาพมาที่เพื่อนกูไอ้เติ้ลนั่งเมา
ไอ้ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เมาแล้วกินแก้วเดียวเมาเลย
ก่อนเมาก็จะนั่งยิ้มมองคนอื่น
มันคงเล็งไว้แล้วติ๊กติ๊กปุ๊บหมดแล้วนี่หว่า
เมา
เออ
หมดแล้ว
<laughs> หมดช้อย
จริง
หมดช้อยหมดตัวเลือก
เออก็หมด จริงๆ
แล้วพี่จะแปนมีเล็งๆไข่ไว้บ้างไหม
ชิ่งหมดติดชิ่งกูว่า
มีบ้างไหม
มันติดชิ่งไปซะหมดเลย
ติดชิ่งไปทั้งหมดเลยใช่ไหม่แต่ว่ามันมีอยู่คืนนึงนั้นอีกร้านหนึ่ง
ใช
เฮ้ยร้านไหนวะ
คือไหน
มันมีอยู่อีกร้านหนึ่งที่เราไปงานที่ตึกใบหยก
เออ
แล้วเราไปต่อร้านกันแล้วมันจะมีน้องอยู่คนนึงน่ารักตัวขาวๆแล้วพี่แปนเขาดูสนใจ
ที่ไปกับ
ใครวะ
อ้าวยังไงอ่ะ
เปิดดิใคร
เขาบอกว่าน่ารักเขามาแบบ
เอาเขามาบอกด้วยเหรอ
กระซิบบอกหนูอะไรอย่างงี้
พิมพ์ดิ
เนี่ยคนนี้
อ๋อ
เขาคือใคร
คนเนี้ย
ใช่เปล่า ใช่ไหมล่ะ
คนนี้แหละใช่เลย
โอ้โห ขำไม่ได้อะไรวัดเลยมึง
อ๋อ
ขำไม่ออก
ก็มันจริงไหมล่ะมันจริงใช่ไหม
มัน
ก็ไปเจอกันไปเจอกับน้องนี่แหละ
ไปเจอกันใช่
เออ
ก็เลยสแกนซะ
ไม่เคย
สแกนกรรม
อ๋อเหรอ
ได้แต่คุยแต่แบบนั่งชนแก้วด้วยกันนั่งอยู่รวมโต๊ะกันวันนั้นผมก็กลับไปนอนที่ใบหยก
อ๋อใช่ใช่เออจำได้
เออคนเดียวผมก็กลับไปคนเดียวใช่
หนูส่งพี่ขึ้นรถ ไม่คือเขาแค่แบบเหมือนเป็น feel ปลื้มๆ
อ๋อแค่เพิ่ม
แค่นั้นใช่ไม่ feel แบบเอ้ยน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ น้องมันออร่าจับไงถูกไหมน้องมันออร่าจับ
อ่า
ล่าจับเลยอะ
ล่าจับเลยอ่ะจับล่าเลยเหรอ
เออน้องมันออร่าออร่า
ก็เลยจับล่าซะเลย
ก็เลยจับล่าซะเลย
ออร่านักหน้า ออร่านักหน้า
<laughs> อย่าคำนี้มันศักดิ์สิทธิ์นะ
ออร่านักหน้าเราเนี่ย
คำนี้มันน่ากลัวเนาะ
เขาพูดคำนี้เลยเหรอ คำนี้ไหมเขาเคยพูดนะ
คือ
ไอ้ให้กูสาบานต่อหน้าไฟกี่ดวงก็ได้อะ
ตอนนี้คือโสดมาก็เป็นหลายเป็นปีเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากมีแฟนไหมหรือว่ารู้สึกว่าอยู่แบบสบายๆคนเดียว
เคยมีความรู้สึกอยากมี
แต่พอมันอยู่โสดนานๆเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็
รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็มันก็มีคนเข้ามานะมันก็มีคนมันก็มีแบบคุยทำความรู้จักกัน
มันเหงาไหม
แล้วสักพักก็อะไรไม่รู้แล้วก็
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
โสดเหมือนเดิม
เพราะอะไร
มีคนแบบแปลกๆเข้ามาไหม
เออแถวนี้ก็มีนะ
กูไม่ได้แปลกกูไม่ได้เข้าหามึงแบบนั้น
อ๋อ ไม่หนูยังไม่ได้พูดถึงการเข้าหา
ใช่
มาร้อนตัว
เลย
มึงร้อนทำไมมึงแค่แบบว่า
คนแปลกๆแถวนี้มึงก็ไม่มีใครนอกจากมึงกับกูอ่ะ
กูยังไม่ DM เลยมึงก็ DM ให้ผีมาเข้าบ้านแล้ว
กูก็พูดไปอย่างนั้นแหละถูกไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยชวนยังไงวะเป็นผีมาเข้าบ้าน
เออกูก็พูดไปอย่างนั้นก็ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาแซวเขาตลกไงเขาเป็นคนตลก
ฮาโลวีนนะแม่ง
ตลกแต่
ใช่ไหมล่ะ
ฮาโลวีนมันฝรั่งเลยเว้ยมึงก็เปิดตำหนักเลยอะมึงน่าเป็นอาจารย์เลย
ใช่
สรุปมีใครแปลกที่แบบทักมาแบบแปลกๆประสบการณ์เป็นตัว
น่ารัก
คือเข้ามาแล้วคือกะแบบว่า
มุ่งเลยเหรอ
มุ่
มุ่งเลยมีไหม
งชอบไหม
มี
ผู้หญิงที่แบบชอบผู้ชายแบบมุ่งเลยอะไรเงี้ย
อันนั้นอาจจะมีแต่ห
ใช่เพราะว่ามันมีผู้หญิงบางคนแบบชอบตรงๆเลยจะมาอ้อมมาอะไรวะ
นูไม่อ่ะเออ
ไม่ใช่แต่ว่าเขาคือมันอาจจะมุ่งแบบไปในทางอื่นไง
มันต้องมุ่งเรื่องไหนใช่
ต้องดูอันเนี้ยต้องดูสิ
อ่ะถ้าเกิดสมมติว่ามุ่งมาจีบพุ่งมาเลยแบบชัดมากว่าจีบอัน
อืม
ดีไหม
นี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ดีไหมแบบนี้
แต่ก็จะแบบจะกลัวๆนิดนึง หนูชอบคนที่เป็น
อ๋อ
feel แบบเนียนมาเป็นเพื่อนก่อน
อ่ะให้สบายใจ
อ่า
ให้สบายใจก่อนแบบให้เรารู้สึกว่าคือบางทีเรารู้อยู่แล้วแหละว่าแบบคุณจะจีบเราหรืออะไร
ก่อน
อืมอืม
เงี้ยแต่ว่าถ้าแบบมาเฮ้ยเราขอจีบได้ปะเนี่ย
อันนี้
เราตอบไม่ได้อะ
มันตรงไปหน่อย
ใช่มันตรงไปหน่อยแบบแต่ถ้าเกิดชอบแล้วเอ้ยมาเจอกันบ่อยหรือว่านั้นไปนู่นไปนี่ไปทำกิจกรรมอะ
มันตรงไปหน่อย อืม
แล้วเนียนเนียนไปอะอันเนี้ยจะรู้สึกดีกว่า
เนียนๆแบบว่าส่งรูปฮาโลวีนมาอะไรอย่างงี้
ก็ถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่แน่นะ
โอ้ยเฮีย
ถ้าไม่แน่มันก็
อันนี้มันครั้งเดียวไง
ถูกไหมอันนี้ยกตัวอย่าง
ชวนเข้าตำหนักก็ให้ได้มึงอะ
ยก
ยกตัวอย่าง
มึงก็อะไรก็ได้มึงชวนแปลกอันนี้แปลกไป
ตัวอย่าง แต่ก็เคยเจอแบบแปลกแบบว่า
มุ่งที่แบบหวังแบบหวังฟันเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เออแบบว่าอะไรอย่างนั้นแบบทักมาแล้วก็เอ้ยเราไปต่อที่ห้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออ
ไปทำอะไร
อันนั้นคือมุ่งเลย
มุ่งเลยอ่ะ
ชัดเจนเลย
ใช่
มันแหม
ยังมีอีกเหรอแบบเนี้ย
ไปทำอะไรอ่ะ
เราตอบไปปะจริงอยากไปทำอะไรอ่ะ
ก็ บอกก็แอปไม่เราไม่ช็อตเราไม่ช็อตเราก็
เออแล้วเขาจะ
เรารู้อยู่
ตอบแบบว่า
เรารู้
แล้วถูก
เรารู้อยู่
ใช่เรา
ไหมล่ะ
แล้ว
รู้แต่ชอบนะเวลาแบบ
ผู้หญิงไม่ได้โง่นะ
ผู้หญิงมันมีผู้หญิงแบบแกล้งๆบางทีเอาแชทมาให้ดูเฮ้ยมาที่ห้องป่ะแล้วผู้หญิงก็แบบไปทำไมอ่ะอ๋อเขามาเล่นอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
ใช่ ไปทำอะไรอ่ะ เล่น
เออ
จี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จี้ถาม
จี้ไปเรื่อย
แกล้ง
จี้ถามจี้
จี้ไปเรื่อย
แกล้งอืม
เงียบเลยบล็อกเลยหายไปเลย
สมมติกูเป็นผู้หญิงแล้วก็มึงเป็นผู้ชายที่แบบจะล่อลวงกูไปที่ห้องสมมติมึงทักมา
แบบสายมุ่งเลยฮะ
ใส่มุ่งเลยคือหวังกูฟันอย่างเดียวอ่ะ
ได้ป่ะ
ตื้อ
ไอ้เหี้ยมุ่งไป
อ้าว
เอาแบบอ้อมๆนิดนึง
อ้าวคุณบอกมุ่งเลยอ่ะกู
นิดเดียวนิดเดียว
อันเนี้ยไม่บอกอันนี้พุ่ง
อ๋อแบบ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆอ้อมเอาอ้อมอ่ะนะ
พุ่งชน
แล้วสุดท้ายคือไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือทำอะไรอ่ะ
อยู่บ้าน
เหงาเปล่า
ไม่
ไปหาได้เปล่า
มาทำไม
คิดถึง
คิดถึงทำไม
อยากเจอ
เจอทำไม
มันไม่ได้เจอเลยอ่ะ
ไม่ได้เจอได้ยังไง
กินข้าวปะ
กินแล้ว
กินของหวานยัง
ของหวานคืออะไร
กินขนมไหม
เอาขนมให้กินทำไมตอนนี้มันดึกแล้ว
อืม
ก็อยากไปหาเหงาอ่ะ
เหงาอะไร
เจอได้เปล่า
เจอทำไม
ไม่ไหวแล้วนะ
อีนี่แม่งเล่นแบบเล่นจัดเลยอะ
มันเล่นตัว เออมันเม็ดอะ
แล้วแม่งตอบแบบตอบปากต่อคำอ่ะ
แล้วมันเม็ดเยอะอะ
มึงเปลี่ยนคนเถอะจริงๆถ้าเกิดแม่งขนาดเนี้ยบล็อกเถอะ
บล็อกปะ บล็อกปะ
เราป้องกันตัวเองไงถูกไหมล่ะ
อ่าแต่ป้องกันตัวเองของหนูก็คือไม่ว่างพรุ่งนี้มีงานจริงๆไม่มีหรอก
คือแต่ก่อนโอ้ยเดี๋ยวมันจะไปเรื่องอื่นละ
โอ้ประสบการณ์เยอะด้วยนะ
ตอนนี้ออกนานแล้วนะตอนนี้ออกนานแล้วนะ
จริงๆนะ
ไอ้นี่จริงๆแล้วนะคือเป็นคนตลกอ่ะถ้าพูดแบบภาษาแบบภาษาบ้านๆเลยนะออรออ่ะเป็นคนแบบออรอ
มึงก็บ้านแบบโอ้โห
เป็นคนออรอนักนะ
บ้าน
ใช่ไหม
<laughs> คือเป็นคนแบบต่อปากต่อค
ออรอ
ตลก
ำ
อืม
เฮฮาทะเลนอย่างนี้ว่ะ
เออ มัน
หมายถึงอันนี้หมายถึงหนูหรือพี่เขา
เราอะ
อ๋ออ๋อ
ทะเลนทะเลน
เป็นคนแบบว่าแบบสามารถที่จะต่อปากต่อคำได้เล่น้ได
เล่นได
ใช่
ทะลึ่งได้ตลกได้อะไรอย่างเงี้
้
ใช่เฮ้ย feel นี้คือ
ยใช่
feel จริงๆคือเป็นผู้หญิงที่สนุกนะ
สนุก
สนุก
คุยได้คุยอะไรแต่ไม่เงียบ
แต่คนแบบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกนะ
รู้ได้ไง
ยาก
เลือกนะว่าใครที่จะแบบว่าเข้ามาคุยกับเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขา
คือตลกได้หมดแต่คัด
ใช่ไม่ง่ายเนี่ยผมสแกนนะผมรู้เลยไม่ง่ายไม่ได้แบบว่าไม่ได้ที่จะไปแบบชุบชับเลยไม่เป็นไปไม่
เออ
อืม
ได้เขาจะสแกนคือพูดเล่นได้แบบเฮฮาได้เหมือนจะทะลึ่งตึงตังแต่แบบว่าเขาคิดแล้วเขาสแกนตลอดทะลึ่งแต่คือไม่ใช่ว่ากูจะง่ายอ่ะมันไม่ใช่
แต่ก็ทะลึ่งจริงนั่นแหละ อ่าถูก
เนี่ย นี่คือผู้หญิงนี้นี่ผมสแกนอยู่
เราบอกนิสัยเราหน่อยได้ไหมว่าเราเป็นคนแบบไหน
ก็จะเป็นแบบนี้แหละจริงๆอาจจะหยาบๆด้วยซ้ำ
หยาบๆได้เลย
หยาบๆเลยแมนๆเลย
ถ้าสมมติอยู่กับแฟนนะเป็นคนหยาบเหรอ
ก็อยู่ที่ว่าสนิทกับแฟนคนนั้นมากแค่ไหน
เอาเหรอ
อืม
ก็จะมีระยะห่างด้วย
ใช่แล้วแต่คนไงบางคนเขาก็แบบเขาน่ารักกับเราแต่แรกเขาไม่ได้หยาบกับเราอะเราก็น่ารักกับเขาแต่บางคนแบบโอ้โหคบเป็น feel เพื่อนเขาหยาบกับเราเราก็หยาบกับเขาบ้างแต่ไม่ได้หยาบแบบว่าไปเรื่อยอะ
จะด่าพ่อล่อแม่อะไรก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ไม่ ใช่อย่างนั้นแต่เป็น feel
เรียกแฟนว่าไงเธอ
เธอที่รักก็มี ถ้าเป็นบางคนมึง
เหรอมีมึงเหรอ
มีเคยมี
แต่ฟังจากเสียงนะเสียงของจีน่าเป็นคนที่แบบถ้าสมมติด่านะคือด่าสุดกูบอกเลย
เอา
เสียงมันแผด
มันอะมันแห้งๆอะ
เสียงมันให้แบบแม่ทำไม
แห้งๆอะใช่ เออ
คือเสียงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
แล้วถ้าเกิด
คือถ้าด่านะด่าสุด
แล้วดื่มอะดื่มพูดเยอะด้วยปะ
รู้ได้รู้ได้ ดื่มสุดพูดเยอะสุดและเต้นสุด
พูดเยอะ <laughs> คือสไตล์เนี้ยคือจะสุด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 พูด
ใช่ก็เลยโดนคำว่าออรอ
ใช่กู
อ๋อเรียบร้อยเลย
คำนี้คือมาเลย
รู้ สุดท้าย
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
มีเหรออ่ะของพี่ก่อนนะถามไวตอบไวเรามารู้จักจีนวยกันให้มากขึ้น
อ่ะ
ไป
นะครับเด็กกว่าหรือโตกว่า
โตกว่าค่ะ
ถูกเปหรือชอบเป
ทั้งสอง
ไทยบ้านหรือตีอินเตอร์
ไทยบ้าน
street food หรือ fine dining
ติดฟู้ดค่ะ
หุ่นดีหรือหุ่นหมี
หุ่นดี
นอกหรือใน
นอก
ใหญ่หรือยาว
ใหญ่ค่ะ
indoor หรือ outdoor
เอาดอ
บนหรือล่าง
บน
พักสักครู่ครับ
ต่อ
แอบแซบหรือเปิดเผย
แอบแซบแล้วกัน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แอบแซบแล้วกัน
อ่ะวันนี้สนุกสนานนะก็มาพูดคุยกับจีน่าเพราะว่าไม่เคยเห็นมุมของจีน่าในมุมนี้เหมือนกันเพราะปกติก็คือแบบน้อง
ใช่ ใช่
เห็นหนักกว่านี้
ใช่
แต่ไม่ได้ออนให้ดูไงวันนี้ทุกคนก็ได้แบบรู้จักน้องแบบ
ออรอ มาขึ้น
มากขึ้น ได้เห็นมุมต่างๆมากขึ้นนะครับใครที่ชอบ outdoor
เฮ้ยใครที่ชอบแบบอยากพูดคุยกับน้อง
เนาะ
เชื่อกูมันยังไม่ move on มาก็เลยใครที่อยากพูดคุยกับน้องๆDM
เริ่มเบอร์ละอาจจะทำงานนาน เยม
DM มาได้ DM มาเลย
ใช่
ฝากช่องทางหน่อยตอนนี้มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างคะ
ตอนนี้ก็มี IG TikTok ค่ะ IG จีน่าชนกกับ TikTok จีน่าชนกเหมือนกัน
ไลฟ์บ้างไหมไลฟ์บ้างไหม
เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์แล้วเพราะว่าพี่ๆคิดถึงละ เขาชอบบ่นว่าเอ้ยหนูหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีกระจิกกระใจ
อ๋อ อ่ะฝากทุกช่องทางของจีน่าด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ใช่
ขอบคุณ
นะ
วันนี้ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณ
นะคะ
น้องนะจ๊
นะคะขอบคุณนะ
ขอ
ะ
คะ
บคุณค่
ขอบคุณมากนะ
นะ
ะ
เจอกันใหม่ครับกับรายการนะครับสแกนเกิลนะฮะไม่รู้ว่าใครนะจะมาเป็นพิธีกรคู่และ
สแกนกรรม
ครับ
ใครจะมานั่งให้เราได้สแกนกันตรงนี้นะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ